ก็สวัสดีทุกคนนะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นในเรื่องของการใช้ MT4 นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเรื่องโปรแกรมการโหลด MT4 เนี่ยเริ่มจะไม่เป็นที่นิยมแล้วนะครับแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็เลยจัดการเทรดของตัวเองขึ้นมานะครับโดยผ่านเว็บไซต์ของเขานะฮะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ โบรก Vantage นะฮะก็เขาจะมีแพลตฟอร์มการเทรดผ่านเว็บของเขาเลยนะครับสมมุติว่าเราเข้ามา log in นะครับตรงนี้ผมขอเป็น demo ให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยครับมันจะมีช่องตรงนี้นะครับคำว่า Pro Trader อาจจะลองเลื่อนหน่อยเห็นว่าเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับเนี่ยคำว่า Pro Trader นะครับให้ทุกคนกดไปที่คำว่า Launch ตรงนี้ได้เลย มันโปรแกรมนะครับมันจะคล้ายๆกับ MT4 เลยนะครับมันก็แต่ก็ดูทันสมัยนะครับดูทันสมัยดีเรามาดู Pro Trader กันเห็นไหมครับว่าเข้ามาปุ๊บมันจะมีหน้าตาแบบนี้เนาะเราก็กรอกไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นรหัสของ MT4 เนาะที่เขาส่งมาให้ในอีเมลใช่ไหมครับแล้วก็กรอกไปได้เลย นะฮะตัวเลขแล้วก็ password นะครับแล้วกด sign in เข้าไป ก็จะมาหน้าตาประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเนาะสำหรับคนที่เทรดกันอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเนาะแต่ก็ลองดูฮะเรามาดูกันก่อนเลยนะครับในอันแรกนะครับเรามาดูว่ามันจะเลือกสกุลเงินยังไงนะครับ ตรงนี้ เน้นพิมพ์เอา โอเคสมมุติเราอยากได้ทองคำใช่ไหมฮะพิมพ์ไปเลย XAU จะมีนะครับเห็นว่า XAU USD เนี่ยแล้วก็เลือกไปได้เลยนะฮะ อยากได้คู่ไหนนะครับเน้นพิมพ์เอา โอเคว่าอยากเทรด GU นะครับพิมพ์ไปเลย GBP USD อะไรเนี่ยว่ากันไปเลยนะครับมันขึ้นมาหมดนะครับมี GBP NZD อะไรโอ้โหทุกอย่าง ขึ้นมาหมดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะจะเทรดอะไรก็มาได้เลยผมไปเทรด GA แล้วกันเห็นไหมครับ ก็มีขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับก็เป็น time frame เหมือนเดิม นะเราก็จะเทรดใน time frame H1 M30 อะไรก็ว่าไปนะครับปรับ time frame เนาะ ตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของแท่งเทียนละมันก็มีให้เราเลือกหลากหลายไปหมดเลยนะครับแต่เราก็เลือก candle นะครับเป็นแท่งเทียนถามว่าสีต้องปรับอะไรไหมนะครับสีก็ไม่ต้องปรับอะไรละ เนาะขึ้นเขียวนี่ก็คือแปลว่าขาขึ้นใช่ไหมลงสีแดงก็ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไร อันนี้ก็ ใส่สัญลักษณ์ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ indicator เรามี indicator อะไรนะครับก็ ลองใส่เข้ามานะครับบางทีเราใส่ EMA ใช่ไหมเราก็ลองดูนะครับ คือเต็มไปหมดเลย indicator นะครับลองเล่นๆดู moving average อะไรโอ้โหเต็มไปหมดเลย stochastic มีนะครับก็มีเยอะ นะอยากได้ indicator อะไรก็ไปใส่เล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเทรดกราฟเปล่าก็ไม่ต้องใส่ เนาะโอเค template ก็จะมี โอเคเรายังไม่ได้ save template เอาไว้นะครับยังไม่ต้องทำอะไร แล้วถามว่าเราจะกดซื้อกันได้ยังไงบ้างนะครับ มาดูแถบฟากนี้เลยนะครับ นะเห็นไหมครับว่า buy sell นะครับ ก็ให้จำเอาไว้นะครับว่า เนี่ย ข้างเนี้ย buy นะครับ คือซื้อขาขึ้น sell หรือถ้ามันจะแปลว่าขายนะครับ ก็แปลว่าซื้อขาลง เหมือนเดิมนะครับ จะมีข้างล่างนะครับ market limit stop นะครับ เวลาจะซื้อทันทีเนี่ยให้ซื้อที่คำว่า market โอเคไหมครับ คำว่า limit กับ stop เนี่ยคือการ pending order pending order คืออะไรนะครับ มันก็คือการที่เราตั้งราคาเอาไว้ล่วงหน้าว่าเราอยากจะได้อะไร แต่ในวิดีโอนี้นะครับ ขอสอนที่แบบ เนี่ย market อย่างเดียว market ก็คือแบบ ซื้อณขณะนั้นนะครับ สมมุติผมอยากจะกดเล่นขาลงนะครับ ผมก็ต้องมากดที่ sell ก่อนให้มันเป็นแดงๆแบบนี้นะ แล้วมาที่คำว่า market ตรงนี้คือ lot size นะครับ ปรับ lot size แล้วก็ sell ตั้งเข้าไปกดอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาที่แถบข้างล่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ยว่าผม sell ไปเรียบร้อยแล้ว โอเคไหม สมมุตินะครับว่าเราอยากจะปิดออเดอร์แล้วทำยังไงบ้างนะ ปิดออเดอร์คือเนี่ยครับ กดตรงนี้เลยกากบาทได้เลยนะครับ ทีเดียว ป้างจบนะครับ โอเคไหม ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไป เรามาดูตรงนี้กันก่อนว่าเนี่ยมันมีการตั้งค่านะ เผื่อบางทีเราไม่เหมือนกันนะครับ มาที่การตั้งค่าตรงนี้หน่อย แล้วก็มาที่ trade setting นะครับ ตั้งให้เหมือนกันเนาะ มาที่คำว่า trading show all position show order นะครับ extend line lift เอามาให้หมดเลย โอเคเนี่ย ตรงนี้เอามาให้หมดเลยนะครับ โอเค เนาะ เท่านี้นะครับ มีอะไรที่เราต้องรู้อีกเนาะ เปิดออเดอร์ ปิดออเดอร์เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะ เห็นว่ามันจะมีขึ้นตรงนี้ก็เป็น lot size นะครับ lot size ปรับข้างๆ สมมติผมจะเล่น1ใช่ไหม แล้วผมอยากจะกดรัวๆเลย ผมก็อยากจะ sell ต้องมาทำตรงนี้ก่อนนะ sell รัวๆ ป้างตรงนี้ ถ้าใครอยากจะกดรัวๆ ก็มากดตรงนี้ต่อนะครับ กดเนี่ย ป้าง ป้าง ค่อยๆกดเนี่ย มันก็ขึ้นแล้ว ค่อยๆ มันก็จะขึ้นมาข้างล่าง นะครับ จะขึ้นมาออเดอร์ข้างล่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามองตำแหน่งราคาของเราไม่ชัดเลยทำยังไง กดตรงนี้ครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปิดทีละอัน ยังไม่มีคำว่า close all นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ยังไม่มีคำว่า close all เนาะ คือเนี่ยเดี๋ยวเรารอปิดทีละอัน ทีละอัน ทีละอันก็ได้ โอเคไหมครับ ใช้งานประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็กดออกใหม่ ก็ไปลองกดดูให้มันแบบ ให้มันคล่องนะครับ ไม่มีอะไร อยากจะตีเส้นนะแนวรับแนวต้านทำยังไงนะครับ มาแถบข้างๆนี้ แถบเครื่องมือตรงนี้นะ นี่เป็นเนี่ย แนวรับแนวต้านนะครับ horizontal line จิ้มเป็น1ที ก็จะมาขึ้นมาแล้ว horizontal line ประมาณนี้ นะ นี่กดขึ้นกดลงนี้ได้นะครับ เวลาจะลบทิ้งก็ เนาะเนี่ยมันจะมีกากบาทเนี่ยครับถังขยะลบทิ้งไปได้เลย เอาใหม่นะ horizontal line ตรงนี้นะครับ ป้างแล้วก็กดกากบาทเนี่ยทิ้งได้นะครับ กดที่อันนี้แล้วก็กดลบทิ้งได้เลย อยากจะปรับสีปรับดูได้หมดนะครับ ปรับขนาด เห็นปะก็จะใหญ่ขึ้นไม่ชอบใจลบทิ้งเห็นไหมครับทำได้หมด ได้แล้วเนาะ trend line ไปตรงไหน trend line trend line trend line นี่ครับ trend line กดค้างแล้วก็ลากปื๊ดมาเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ลองกดใช้ดูเห็นปะมาตรงนี้นะ trend line เราใช้กันบ่อยๆนะครับไม่ชอบใจก็ กดมาลบทิ้ง fibo เอาตรงไหนนะครับเนี่ยมาที่คำว่า grant fibo ตรงนี้นะครับ นะ ที่เราจะใช้นะครับเป็น fibo retracement นะครับ อันนี้เลย กดเข้ามา ดูซิแล้วเราก็ลากขึ้นไปอย่างนี้เห็นปะ มีหมดนะฮะ 61.8 78.6 อะไรเนี่ยมีหมด สีเขาก็จะอลังการหน่อยประมาณนี้เห็นปะ นี่นะครับ fibo ไม่ชอบใจกดตรงกลางเส้นแล้วก็ ลบทิ้ง ประมาณนี้ครับสำหรับฟังก์ชันใหม่เนาะที่เราต้องใช้กันอันอื่นก็ผมมองว่ามันก็เกินความจำเป็นและมันแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งนะ อยากกด buy ก็เนี่ยครับไปที่ hall buy แล้วกดซื้อป้างถ้าอยากจะกด buy รัวๆก็ ค่อยๆส่งไปทีละอันทีละอัน แบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ เนี่ยตั้งค่าแค่นี้เองนะครับสำหรับการเทรดใหม่เนาะอยากให้มันแบบยืดขยาย อยากจะดูผังการซื้อของเราก็กด เลื่อนตรงนี้ก็ได้เห็นไหม นะครับ หรือเนี่ยใช้เมาส์ก็ได้นะแบบหน้าจอให้มันแบบเป็นอันเล็กอันใหญ่ก็สามารถทำได้ ใช้เมาส์เอานะครับ อยากให้มันเห็นว่าทั้งหมดเป็นยังไง เนาะเราก็ กดปิดออเดอร์ตรงนี้ก็ได้ ชึบชึบ เนี่ยครับอยากให้มันขยายใหญ่กดตรงนี้นะแบบเมื่อกี้ เนาะแถบตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เนี่ยมีตรงเนี้ยที่สำคัญเนี่ยครับไอ้รูปขึ้นลงเนี่ยเป็นตัวกดออเดอร์นะซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ Market คือซื้อณขณะนั้นเนาะ ครับซื้อลง กดไปลง ประมาณนี้ซื้อเรื่อยๆพอปิดออเดอร์ประมาณนี้นะครับโอเคครับไปลองเล่นกันให้คล่องดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ Vantage FX แล้วไม่ได้แบบมีเป็นโปรแกรม MT4 นะครับแล้วก็อยากจะเทรดผ่านเว็บไซต์นะครับก็สามารถทำได้แบบนี้เลยนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับติดคำถามตรงไหนสงสัยก็สามารถถามได้เลยนะครับสวัสดีครับ